ยี่สิบ สินค้าคิดเองทำเอง ขายเอง รวยได้ไม่ต้องเลียนแบบใคร นอกจากอาชีพหลัก หลายคนก็มุ่งหวังจะมีรายได้เสริม และหากเราไม่เลือกงาน รายได้เสริมเหล่านี้ก็จะอยู่รอบตัวเราค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อย บางทีการทำสินค้าขายเองนั้น ไม่ต้องไปรับจากใครก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น แบบน่าสนใจเหมือนกันค่ะ ดังนั้น Thai Franchise Center จึงรวบรวม ยี่สิบ สินค้าที่เราทำเองได้ ขอแค่มีไอเดียดีๆ งานนี้ก็มีลูกค้าวิ่งเข้าหากันอย่างแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง ตุ๊กตาปั้น สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นดินไทยค่ะ หรือไม่ก็เป็นดินญี่ปุ่น สินค้าขายดีกลุ่มนี้ก็จะได้ทั้งที่เป็นตัวอักษรต่างๆ ตัวการ์ตูน หรือปั้นเลียนแบบกระแสคนดัง นอกจากนี้งานปั้นรูปสัตว์ รูปคน รูปสิ่งของเครื่องใช้ ก็น่าสนใจมากค่ะ คัพเค้กผ้าขนหนู เราสามารถทำเองได้ง่ายๆค่ะ ด้วยอุปกรณ์ที่ไม่ยาก แค่ผ้าขนหนูและถ้วยคัพเค้ก พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งตามสมควร วิธีการก็แค่นำผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าขนหนูนั้นมาขดม้วนในถ้วยคัพเค้กลายน่ารักน่ารัก แล้วตกแต่งด้วยโบหรือตุ๊กตา ใส่ถุงผ้าอีกชั้นเพื่อเพิ่มมูลค่า ก็สามารถขายให้กับคนทั่วไป หรือบางทีก็มีลูกค้าติดต่อขอเป็นของชำร่วยในงานแต่งได้อีกด้วยค่ะ สาม เจลเทียน วิธีการทำก็คือ การเอาเจลสังเคราะห์มาผ่านความร้อนให้ละลายเป็นของเหลวใส อาจเติมสี น้ำมันหอมระเหย แล้วนำไปใส่ในภาชนะรูปทรงต่างๆ รวมถึงอาจตกแต่งให้สวยงามด้วยการใส่กิ่งไม้ ใบไม้ เปลือกหอย โดยอาจทำไส้เทียนไว้เล็กน้อย เพื่อให้ใช้งานได้จริง สินค้าแฮนด์เมดชนิดนี้นับว่าขายดีมากค่ะ หรือบางทีก็เป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆได้อีกด้วย สี่ เทียนหอม เป็นอีกหนึ่งงานแฮนด์เมดที่ขึ้นชื่อมากค่ะ ยิ่งใครมีไอเดียดีหรือมีการตลาดดีๆ ก็ทำเทียนหอมเป็นรายได้ที่ดีมาก เพราะเสน่ห์ของเทียนหอมก็คือกลิ่นที่มีตั้งแต่ลาเวนเดอร์ มะลิ กุหลาบ เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าไม่ตกยุคอย่างเด็ดขาด รวมถึงสินค้านี้นอกจากขายให้กับคนทั่วไปแล้ว ยังทำตลาดในสถานที่พักต่างๆได้อีกด้วย อย่างเช่นรีสอร์ท โรงแรม สปา ซึ่งมีความต้องการสินค้าแนวนี้เป็นจำนวนมาก ห้า กล่องทิชชู่แฮนด์เมด ราคาของกล่องทิชชู่แฮนด์เมดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามค่ะ ส่วนใหญ่คือการหากล่องเหลือมาประดิษฐ์ให้สวยงามด้วยการใช้เศษผ้า หรือการเพ้นลายเคลือบใสกันน้ำลงไป ราคาขายนั้นเริ่มได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ยิ่งสวยก็ยิ่งราคาแพง แต่ขอบอกเลยค่ะว่าคุ้มทุนและกำไรดี เพราะส่วนใหญ่แล้วใช้วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆ ไม่ต้องหาซื้อ แต่งานนี้ขายไอเดียกันล้วนๆค่ะ หก สมุดทำมือ ราคาต้นทุนของสมุดขนาดเล็กเล่มละประมาณ ห้าถึงสิบ บาท แต่เมื่อเราเอามา ดี ไอ วาย ใส่ไอเดียที่ทำให้สมุดดูสวยงามและเป็นธรรมชาติมากขึ้น เช่นการติดตัวอักษร การใส่ลวดลายด้วยไหมพรม หรือการทำให้เป็นสมุดโน้ตแบบสามมิติ ก็ยิ่งเพิ่มราคาได้มากค่ะ เฉลี่ยแล้วต่อเล่มนั้นขายได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท หากเราทำการตลาดดีๆ เจาะกลุ่มแถวโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ยอดขายกระฉูดแน่นอนค่ะ เจ็ด หมอนแฮนด์เมด การทำหมอนไม่ใช่เรื่องยาก แค่มีผ้า เศษผ้าและไอเดีย ก็ทำสินค้าขายเองแบบไม่ต้องง้อใคร งานนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใส่ไอเดียให้เป็นหมอนอะไร เช่น รูปสัตว์ รูปการ์ตูน หมอนดอกไม้ โดยต้นทุนวัสดุในการทำก็ไม่มากค่ะ ราคาไม่แพง มีแค่นุ่นใยสังเคราะห์ สำลี แต่ที่สำคัญราคาขายนั้นไม่ธรรมดา งานมีดีไซน์ขายได้เกินกว่าหลักร้อย แถมเปิดตลาดขายในอินเทอร์เน็ตได้อีกทางด้วยค่ะ แปด นาฬิกาแฮนด์เมด อะไรที่เป็นงานฝีมือมักจะมีคุณค่าเสมอค่ะ อย่างนาฬิกาแฮนด์เมดก็เช่นกัน อุปกรณ์หลักๆก็คือ เครื่องมือสำหรับการทำเครื่องหนัง ชิ้นส่วนอะไหล่นาฬิกา สำคัญคือการออกแบบและการประกอบเข้าตัวเรือน โดยเราสามารถหารูปแบบของนาฬิกาแฮนด์เมดเหล่านี้ได้ในอินเทอร์เน็ต จากนั้นเอามาประยุกต์ให้เป็นแนวคิดสไตล์ตัวเอง ที่ราคาขายนั้นจะเริ่มที่ หนึ่งร้อย บาทแบบสบายๆค่ะ เก้า แหวนสลักชื่อ สินค้าที่เหมาะสำหรับคู่รัก เพื่อน และครอบครัว สิ่งที่ต้องมีหากคิดทำธุรกิจนี้ก็คือ เครื่องแกะสลักที่ยุคนี้มีทั้งแบบธรรมดา และแบบเลเซอร์ ราคาก็แตกต่างกันตามฟังก์ชันการใช้งานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้วัสดุอย่างแหวนเปล่ากำไลเปล่า ที่ราคาวงละไม่เกิน สิบห้า บาท แต่เมื่อสลักชื่อลงไป ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ในย่านแหล่งท่องเที่ยวจะขายดีเป็นพิเศษค่ะ สิบ กระปุกออมสิน ดี ไอ วาย เด็กก็ทำได้ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ วิธีการทำก็ไม่จำกัดไอเดียว่าจะต้องเป็นกระปุกออมสินหน้าตาแบบไหนค่ะ อาจจะมีดีไซน์ที่ล้ำพิเศษกว่ากระปุกออมสินทั่วไป หรือจะเอากระปุกออมสินธรรมดามา ดี ไอ วาย ใส่ลวดลายให้สวยงาม ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้น่าสนใจเช่นกัน สิบเอ็ด ป้ายแขวนไม้แบบต่างๆ บางคนอาจบอกว่าเป็นงานที่ใช้ต้นทุนเยอะ งานนี้บอกเลยว่าไม่เยอะค่ะ แต่ก็เยอะคือฝีมือกับไอเดีย สำหรับใครที่มีหัวทางช่างไม้อยู่แล้วก็คงเริ่มต้นไม่ยาก กับการหาไม้สวยๆ มาเจาะ ผ่า ประดิษฐ์ประดอยตัวอักษรลงไปเป็นคำต่างๆ แล้วเคลือบเงาให้สวยงาม ใครที่มีฝีมือด้านนี้จริงๆ สามารถรับออเดอร์จากลูกค้าทำป้ายตามที่ต้องการได้ด้วย สิบสอง โคมไฟกะลามะพร้าว กะลามะพร้าวหากปล่อยไว้ก็คงไม่มีคุณค่าอะไร หากใครมีไอเดียเอามาประดิษฐ์ทำโคมไฟที่ตอนนี้นั้นมีคนทำแบบนี้อยู่ไม่น้อยค่ะ ดีไซน์ก็แล้วแต่ความคิดของคนขาย ขายได้ดีจนเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศด้วย ใครอยากทำสินค้าชนิดนี้ก็คงต้องฝึกฝนฝีมือกันสักหน่อย เพราะมีความรู้เฉพาะทางที่สำคัญ ถ้าทำได้บอกเลยว่างานนี้ไม่มีคำว่าจนแน่นอน สิบสาม นาฬิกาจากแผ่นไม้ นาฬิกาจากแผ่นไม้เป็นอุปกรณ์ที่ทำไม่ยากเหมือนนาฬิกาข้อมือค่ะ แค่มีแผ่นไม้พร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง ตัวนาฬิกาที่หาซื้อตามตลาดได้ทั่วไป รวมต้นทุนแล้วไม่น่าเกิน ห้าสิบ บาท ถามว่าราคาขายนั้นจะได้มากสักเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ค่ะ บางชิ้นงานนั้นออกมาดูดี ดูไม่รู้เลยว่าเป็นแผ่นไม้ธรรมดา ราคาขายก็ไม่น้อยกว่า สองร้อยถึงสามร้อย บาท บางทีขายให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้ราคาดีกว่านี้ค่ะ สิบสี่ จานรองแก้วจากเชือก อุปกรณ์ในการทำก็ไม่ยากสำหรับงานชิ้นนี้ค่ะ แค่มีเชือกสีสวยๆกับปืนกาวก็เริ่มต้นได้แล้ว แค่เอาเชือกมาขดให้เป็นวงกลม แต่ละชั้นก็ยิงด้วยปืนกาวให้แน่น เคล็ดลับคือการเล่นสีและลวดลายให้สวยงาม ก็เป็นจินตนาการและความคิดของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ยิ่งใครทำสวยทำออกมาได้ดี งานนี้จะขายเองหรือฝากขายตามร้าน หรืออยากจะขายแบบออนไลน์ก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ สิบห้า เพ้นกระถางต้นไม้ สำหรับงานเพ้นสร้างรายได้นั้นไม่ว่าจะเป็นเพ้นกระถางต้นไม้ เพ้นถังสังกะสี ซึ่งเป็นงานที่ทำไม่ยาก แต่ก็ใช้เวลาฝึกฝนไม่นานก็สามารถทำได้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องศิลปะก็สามารถฝึกทำได้ง่ายๆ โดยเริ่มจากการหาแบบมาวาดตาม เช่น วาดดอกไม้ การ์ตูน ต้นไม้ สัตว์ต่างๆ หรือจะใช้วิธีลอกลายแล้ววาดตาม เทคนิคการขายนั้นก็สามารถฝากขายตามร้านต้นไม้ต่างๆได้อีกด้วยค่ะ สิบหก เครื่องประดับจากลูกปัด เป็นอีกงานแฮนด์เมดที่น่าสนใจมาก ด้วยสีสันของลูกปัดที่มีหลากหลายรูปแบบ ที่สำคัญราคาของลูกปัดนั้นไม่แพงค่ะ แต่เราทำให้เพิ่มมูลค่าได้ หากยังไม่รู้ว่าจะร้อยเครื่องประดับแบบไหนให้ดีไซน์ไม่เหมือนใคร เราสามารถหาข้อมูลแฟชั่นในอินเทอร์เน็ตมาประกอบได้ นอกจากวางขายแล้ว ถ้าเราชำนาญมากพออาจจะเปิดเป็นคอร์สสอนคนที่สนใจรายได้อีกทางหนึ่งได้ด้วย สิบเจ็ด กรอบรูป งานกรอบรูปจะน่าสนใจมากขึ้น หากเรารู้จักเลือกวัสดุมาทำกรอบรูปให้แปลกแหวกแนว เช่น เปลือกหอย หรือเศษไม้สวยๆ เมื่อนำประดิษฐ์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนั้น ก็จะเพิ่มราคาได้มากขึ้นค่ะ เทคนิคการขายที่จะทำให้ขายดีขึ้น หากเรามีกล้องและเครื่องปริ้นดี อาจถ่ายรูปนักท่องเที่ยว แล้วเอารูปมาใส่กรอบของเรา แล้ววางขายลูกค้ารายไหนรายนั้น เห็นรูปตัวเองต้องซื้อแน่นอนค่ะ สิบแปด สิ่งประดิษฐ์จากเศษไม้ งานประดิษฐ์จากเศษไม้หากทำเป็นจริงจัง คือธุรกิจที่ดีค่ะ ยกตัวอย่างของธุรกิจแนวนี้ที่ทำสำเร็จเช่น Woodworking Crazy ที่เริ่มต้นจากเงินทุนเพียง หนึ่งหมื่น บาท แต่ในเดือนแรกที่เปิดขายนั้นมีรายได้กว่า สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท โดยต้นทุนของวัตถุดิบจากงานเศษไม้นี้ไม่มากนักค่ะ เฉลี่ยกำไรต่อชิ้นนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สิบเก้า สบู่แฮนด์เมด เป็นสินค้ายอดนิยมที่คนทำกันมากค่ะ อย่างไรก็ตาม งานนี้วัดกันที่ไอเดียมากกว่า คนที่ทำสบู่แฮนด์เมดเก่งๆนั้น สามารถพลิกแพลงและทำได้ทั้งสบู่ร้อนและสบู่เย็น ซึ่งอาจมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้หลายอย่าง การลงทุนก็ประมาณ ห้าพัน บาท เป็นอย่างน้อยค่ะ แต่เมื่อวางขายของจะทยอยคืนทุนและเป็นกำไร โดยเฉลี่ยกำไรจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสินค้านั้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็นต้นไป และ ยี่สิบ ดอกไม้ประดิษฐ์ ถ้าเรามีฝีมือและหาตลาดได้ดี ซึ่งปกติก็คือตามร้านจัดดอกไม้ หรือตามร้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยว โรงแรม สปา ที่อาจจะใช้ดอกไม้ประดิษฐ์ในการตกแต่งมากเป็นพิเศษ ซึ่งดอกไม้ประดิษฐ์นี้สามารถทำได้จากวัสดุหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดกาแฟ ถุงน่อง ผ้าใยบัว กระดาษสา ส่วนจะทำเป็นดอกอะไร ขายได้ราคาเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ จะเห็นได้ว่าตลาดของสินค้าแฮนด์เมดนั้นมีทางเลือกมากมายค่ะ สำหรับคนที่ขยันและมีไอเดีย สามารถหาเงินกับสินค้าเหล่านี้ได้ง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องทำเป็นอาชีพหลัก แค่ลองทำและโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ต หากฝีมือดีจริง มีเงินใช้ต่อเนื่องแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่สนใจในการทำธุรกิจหรืออยากเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพเสริม เรามีบทความน่าสนใจให้ติดตาม หรือเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม ค่ะ
สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องราวของธุรกิจ เอส เอ็ม อี และแฟรนไชส์ ท่านสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center ได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวไอเดียการทำธุรกิจ ความคิดสร้างสรรค์ สตาร์ทอัพ ทั้งในและต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว กดเลยค่ะ